สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่เปตองอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาทำเมนูฉู่ฉี่ปลานิลค่ะ หน้าตาก็จะออกมาน่ากินแบบนี้เลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีปลานิลนะคะที่เราได้ล้างแล้วก็ควักเครื่องในเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำมันค่ะ มีกะทิ มีน้ำปลา ก็จะมีใบมะกรูดสองแบบเลยนะคะ ทั้งแบบที่หั่นฝอยแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้หั่นนะคะ มีพริกที่หั่นแล้ว มีน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็พริกแกงค่ะ ก็จะมีอยู่เท่านี้เลยนะคะ ไม่เยอะเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะเริ่มทอดปลากันเลยนะคะ โดยที่เราจะตั้งไฟแรงไว้เลยนะคะ พอน้ำมันเดือดนะคะ แล้วก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ให้เราทอดจนกว่าจะสุกทั้งสองด้านเลยนะคะ เมื่อเราทอดปลาจนสุกทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะทำการเบาไฟลงนะคะ แล้วก็ ทอดต่อนะคะ จนทั้งสองด้านมีสีที่เหลืองสวยงามตามความชอบของทุกคนเลยค่ะ เมื่อเราทอดจนได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็จะนำมาใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปทำในส่วนของกะทิที่เราจะราดปลากันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากการใส่กะทิลงไปนะคะ ปริมาณ สามร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วเราก็จะคนแบบนี้ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าจะแตกมันนะคะ พอเริ่มแตกมันแล้วเราก็จะแบ่งใส่ถ้วยเพื่อที่จะเอาไว้ราดข้างบนอีกทีนึงนะคะ แบ่งไว้สักนิดนึง แล้วเราก็คนต่อจนแตกมันเลยค่ะ เมื่อได้ที่แล้วเราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ ผสมเขาให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราผสมจนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวต่อจนกว่าจะเหนียวข้นนะคะ ได้ที่ แล้วก็คนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ สีก็จะเริ่มเข้มขึ้น เริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ เมื่อเราเคี่ยวจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ให้เราคนผสมจนน้ำตาลละลายแล้วก็เข้ากันดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามันข้นจนเกินไปนะคะ เราก็สามารถเติมกะทิได้นะคะ ตามความชอบของทุกคนเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เหนียวข้นกำลังดีเลยค่ะ สีสวยมากๆค่ะ ได้แล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาไปราดปลากันแล้วนะคะ ที่เราทอดเอาไว้ เพื่อความสวยงามเราก็จะค่อยๆตักราดนะคะ ใช้กระบวยหรือว่าช้อนก็ได้นะคะ ตักราดทีละนิดจะได้สวยๆนะคะ แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยพริกนิดหน่อยนะคะ ที่เราหั่นเอาไว้ โรยไปเลยค่ะ เพื่อความสวยงามเป็นสีสันนะคะ แล้วเราก็จะโรยมะกรูดที่เราหั่นฝอยเอาไว้นะคะ เพื่อกลิ่นที่หอมแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ แล้วเราก็จะนำกะทิที่เราได้ใส่ถ้วยเอาไว้นะคะ มาเทราดนะคะ เพื่อความสวยงามและเพิ่มความหอมมันนะคะ ให้กับฉู่ฉี่ปลาของเรานั่นเองค่ะ
แม่มันหนีไปเลยอะ
ก็จะออกมาหน้าตาสวยงามอย่างนี้เลยนะคะ ดูสีสันน่าทานมากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ